ขอบคุณคุณเตือนใจสวัสดียายน้องค่ะ ขอบคุณค่ะนะคะ อีก10ประมาณ15นาทีก็จะลงไลฟ์ก็คุยกันไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนนะคะ นี่นะคะ แล้วสิ่งที่ประทับใจทุกคนคือส้มนะคะ นี่นะคะ ที่เชียงใหม่นะคะ มีส้มที่อร่อยนะคะ ทุกคนรู้หรือไม่นะคะ ส้มที่เชียงใหม่นี่จะไม่เหมือนใครนะคะ ขอบคุณพี่วันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่า ส้มนะคะ ที่เชียงใหม่มันเป็นยังไงข้างในมันเป็นยังไงเนี่ย ขนาดแรกๆเนี่ยก็ ผิวของเขาเพราะว่าอะไรเอ่ยที่เชียงใหม่เนาะที่ดอยอินทนนท์หรือว่าเชียงใหม่เนี่ยมันจะ มีอะไรอะอากาศที่เย็นสบายนะคะเขาก็จะได้ส้มที่แบบไม่เหมือนที่อื่นนะคะ ทุกคนมาดูเนื้อในกันนะว่าส้มของเขาเนี่ยทำไมถึงไม่เหมือนนะคะขอบคุณพี่วานนะคะ พี่วานบอกว่ายายน้องสวัสดีนะคะ นี่นะคะ มาดูกันนะคะ ก็อีก15 นาทีก็จะลงไลฟ์นะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นส้มเนื้อแบบนี้นะคะ ทุกคนนี่เนื้อของส้มเป็นแบบนี้ จะบอกว่าขนาดเราแกะเนี้ย ของเขาก็จะแบบสีของเขาก็จะแบบทำอะไรนะสีข้างในอ่ะสังเกตดูสีข้างในจะมีความเข้มกว่าส้มที่อื่นนะคะ ความเข้มกว่าส้มที่อื่นนะคะ ทุกคนนะคะมันชมนะคะ นี่คือส้มเชียงใหม่นะคะ ส้มเชียงใหม่นี่นะคะ สีของส้มจะเข้มกว่าที่อื่นนะคะ รสชาติของเขาก็จะไม่เหมือน เดี๋ยวมาลุ้นกันว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะ มาลุ้นกันว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะ เพราะว่าที่เชียงใหม่นะคะเขาจะปลูกส้มเนี้ยเป็นสวนเลยนะคะ แล้วก็ ต้นส้มเนี้ยมันจะอยู่แบบตามภูเขาตามหุบเขานะคะ ก็จะได้ส้มที่มีรสชาติดีนะคะ รสชาติของเขาก็จะแบบเป็นรสชาติที่แบบ เข้มข้น คือจริงคือติดใจอ่ะติดใจนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านไหนไปนะคะ ไปเที่ยวเชียงใหม่อย่าลืมนะคะ อย่าลืมซื้อติดนะคะ ซื้อติดมานะคะยังว่าซื้อมาน้อยเลยนะคะ ทุกคนนะคะ ยังว่าซื้อมาน้อยเลยอยากให้ทุกคนได้ชิมนะคะ ได้ชิมแล้วก็ได้รับประทานกันเนี่ยส้มเชียงใหม่นะคะ เป็นส้มของเชียงใหม่นะคะ ทุกคนนี่จะมีเนื้อของเขาจะแบบ ช่ำๆนะนะคะ ช่ำๆช่ำๆยั่วๆเลยอย่างนี้เลยนะคะ ทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ นี่เลยนี่นะเดี๋ยวมาทานให้ดูนะคะว่ารสชาติก็เป็นยังไง มาทานให้ดูรสชาติเป็นยังไง หลังจากที่เราจะเจอส้มที่แบบฉ่ำๆแล้ว เราก็มาดูรสชาติของเขานี่นะคะ ฉ่ำแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ฉ่ำแบบนี้เลย ทุกคนเห็นไหมแบบ ฉ่ำนะคะ ทานให้ดูมาทานให้ดูเอาอันนี้ออกก่อน นะคะมาทานให้ดูนะคะ พี่ยายน้องบอกว่าสวัสดีจ้าคุณวัน นะคะพี่วันพาไปตลาดนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะเดี๋ยวก็ ชิมให้ดูนะคะชิมส้มให้ดูนะคะดูเนื้อข้างในของเขานี้นะคะนี่นะคะส้มก็จะเป็นแบบนี้นี่นี่นะคะ มันจะมีความ หวานหวาน มีความหวานหวานนะคะขอบคุณคุณเตือนใจค่ะมีความหวานหวานมีความฉ่ำฉ่ำ คือหวานมันจะไม่ใช่หวานหวานมันเป็นหวานที่แบบหวานธรรมชาติหวานฉ่ำๆอ่ะทุกคนนะคะจินตนาการไม่ออกนะคะแต่ว่ามันจะไม่เหมือนกับส้มที่อื่นนะคะรสชาติจะไม่เหมือนนะคะ เหมือนกับเปรียบเทียบเหมือนกับว่าเรามีน้ำกับน้ำผึ้ง ถ้าเราชงกาแฟเนี้ยเราใส่น้ำธรรมดาน้ำตาลธรรมดา แต่ถ้าเรานะคะใส่น้ำผึ้งเข้าไปความเข้มข้น ความกลมกล่อมมันจะมากกว่าอันนี้ก็จะเปรียบเสมือนแบบนั้นเลยทุกคนเปรียบเสมือนแบบนั้นเลยขอบคุณสวัสดีพี่โกศลค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีสวัสดีนะคะยินดีต้อนรับวันนี้จะมาเล่าให้ฟังว่าส้มที่เชียงใหม่นะคะส้มที่เชียงใหม่กับส้มที่ทั่วไปแตกต่างกันยังไงนะคะ ส้มที่เชียงใหม่